สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ พอดีใกล้ปีใหม่นะคะ วันนี้ก็วันที่ 30 ธันวาแล้วเนาะ ก็เลยมาทำคลิปจักรวาลอยากบอกอะไรนะคะสำหรับเผื่อใครที่เตรียมตัวเข้าสู่ปีใหม่ ดูซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณ ในตอนนี้นะคะ Queen of Wands King of Cups Queen of Swords โอ้ ไพ่ King ไพ่ Queen ทั้งนั้นเลยนะ โอ้ The Star ข่าวดีอยู่นะ Four of Coins นะคะ ดูไพ่พระพิฆเนศสิ พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะบอก Determination Nurture Reflection โอเค ดูไพ่ Oracle นะคะ Far away places Joy and Delight ดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณในตอนนี้ก็คือว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณลองถามตัวเองดูนะว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการที่สุดในตอนนี้ งาน เงิน ความมั่นคง สุขภาพ ความรัก หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณมี plan อะไรอะ มี plan อะไรในหัวคุณ list มันออกมา คุณลองเขียนมันออกมา แล้วคุณลองคุยกับตัวเองดูว่าเรื่องไหนสำคัญมากๆที่คุณจะต้องทำ และมันจำเป็นที่จะต้องสำเร็จ หรือคุณอยากให้มันสำเร็จที่สุด แล้วคุณก็พุ่งเป้าไปกับสิ่งสิ่งนั้นเลย นะคะทำสิ่งสิ่งนั้นตั้งใจทำผลลัพธ์มันจะออกมา ดีดีอย่างที่คุณตั้งใจ นั่นหมายความว่าคุณทำไปเท่าไหร่คุณจะได้ตอบแทนกลับมาเท่านั้น แต่ จริงๆอ่ะอยากให้เน้นในเรื่องของการรักตัวเองโฟกัสที่ตัวเอง เอาตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปเรียกร้องความรักจากคนอื่น คือการตั้งเป้าของคุณน่ะ คือให้โฟกัสที่ตัวเองนะ อย่าไปโฟกัสว่า คืออย่าไปโฟกัสว่าฉันอยากให้คนนั้นคนนี้มารักฉันอะไรเงี้ย คือแบบเนี้ยไม่ได้นะ ไม่เอานะ คือให้ทำอะไรที่ตัวเองทำได้อะ ที่คุณสามารถทำได้ เช่น ตั้งเป้าว่า ภายในปีนี้จะทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จให้ได้ แล้วคุณก็ มุ่งมั่นเลย คุณก็ทำสิ่งสิ่งนั้นไปเลย เต็มที่โฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้น ให้เวลากับสิ่งสิ่งนั้น เต็มที่ ผลตอบรับหรือผลตอบแทนอ่ะ มันจะ เรียกว่าสมเหตุสมผล มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำไป มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เต็มที่อะ ลงมือทำอะไรให้เต็มที่แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน ถ้าคุณอยากรวย คุณทุ่มเท ทำงานขยันขันแข็ง ซึ่งดวงคุณอะในช่วงเนี้ย ถ้าจากไพ่เนี่ย มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนหลัง เหมือนกับว่าคุณบอกมาสิว่าคุณอยากทำอะไร คุณลงมือทำ เดี๋ยวจะมีกองหนุนให้คุณ คอยช่วยคุณทำให้เส้นทางของคุณน่ะ มันง่ายขึ้น มันราบรื่นขึ้น หรือคอยเสริมแรงให้คุณเสริมพลังให้กับคุณ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีกว่าที่คุณคิด หรือง่ายกว่าที่คุณคิด แค่คุณต้องเริ่มลงมือทำ แต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่ทำ มันก็แค่นั้นนะ เพราะ reflection มันคือการสะท้อนกลับอะ มันคือผลตอบแทน มันคือผลตอบรับ คือทำแค่ไหนก็ได้เท่านั้น ทุ่มเทแค่ไหน จริงจังแค่ไหน สมมุติอยากได้มากๆเลย แต่ไม่ลงมือทำสักที แค่คิดว่าอยากได้เฉยๆ มันก็ไม่เกิดขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่พลังงานอ่ะ มันขึ้นมาในเชิงของความแบบมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าคุณอยากได้อะไร คุณต้องมุ่งมั่นกับสิ่งสิ่งนั้น คือคุณต้อง list ออกมาก่อน บางคนมันมีสิ่งที่อยากทำหรืออยากได้ มากมาย หลายสิ่งหลายอย่าง ทีเนี้ย ถ้าคุณแบบอยากนู่นอยากนี่เต็มไปหมด คุณจะหัวหมุน คุณจะไม่โฟกัสกับสิ่งไหนเลย มันจะไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ มันก็อาจจะได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ไพ่ของคุณบ่งบอกว่ามีคน support คุณอยู่ มีคนช่วยเหลือคุณอยู่ ถ้าไม่ใช่คนที่เป็นมนุษย์ เป็นคนปกติที่คุณรู้จักทั่วๆไปก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่คอยหนุนหลังคุณอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณหันไปทางไหนคุณจะได้รับ ความร่วมมือ ได้รับการช่วยเหลือ คุณขอความช่วยเหลือจากใคร ก็จะได้ผลตอบรับดี ค่อนข้างดีเลย คุณจะแบบรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางสิ่งบางอย่างนะ มันจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่ามันง่าย ทำอะไรก็ง่ายไปหมด เสร็จสำเร็จได้รวดเร็ว จนคุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ก็เลยจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาในหัวของคุณอยู่เรื่อยๆ ประมาณว่า ก็มันเรื่องง่ายๆอ่ะ ทำเสร็จแล้วอ่ะ อยากได้อะไรที่ยากกว่านี้ อยากได้อะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้ ที่มันแบบท้าทายมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะทำได้ดีด้วย แล้วช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ ต่อให้คุณไม่ได้เรียกร้องหาความรัก ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก ก็จะมีคนวิ่งเข้าหาคุณเอง อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ก็สวยก็หล่อ อยู่เฉยๆ ก็มีคนอยากเข้ามาหา อยากเข้ามาคุย มีคนเข้ามาสนใจ เพราะออร่ามันออกมาจากตัวคุณ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบค่อนข้างปิดใจ หรือค่อนข้างเก็บตัว หรืออาจจะแบบว่าฉันไม่ได้โฟกัสในเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแบบบางคนอาจจะมีคนในใจอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบเปิดใจ ไม่ได้คิดจะมองใครอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเปิดใจนะ คุณจะเห็นว่ามีคนสนใจคุณเยอะแยะมากมายเลย แล้วคุณก็จะมี choice มีตัวเลือกเยอะเลย แต่หลายๆคนพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่าคุณมีเป้าของคุณอยู่แล้ว คุณมีคนในใจอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้เปิดใจให้คนอื่น คุณไม่ได้สนใจคนอื่น เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมฉันไม่มีใครเลย ทำไมฉันโสด ทำไมฉันเหงาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่มีใครมาสนใจเลย แต่จริงๆอ่ะ อาจจะเพราะตัวคุณเองที่ไม่มองเอง เพราะคุณมัวแต่ไปสนใจใครคนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ที่อาจจะแบบว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ หรือไม่สนใจคุณมากพออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ก็ไม่แย่ แล้วไพ่ Oracle ก็บอกเพิ่มเติมว่า ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสลองเดินทางสิ เดินทาง ไกลหน่อยนะ ไกลหน่อย ถ้าอย่างน้อยถ้าไปต่างประเทศไม่ได้ก็ไปต่างจังหวัดแล้วกัน แล้วคุณอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ อาจจะเจอคนใหม่ๆ อาจจะ ได้ connection ใหม่ๆ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย ดวงคุณก็จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วย คุณจะเจอโชคดีอ่ะจากการเดินทาง แล้วก็ บางคนถ้ามีโอกาส หรือกำลังมองหากำลัง คิดหรือกำลังพยายามที่จะไปเรียนต่อ ไปทำงานต่างประเทศ หรือไปที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย คุณได้นะคะ คุณมีโอกาสได้ไป คือดวงคุณมันขึ้นมาในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างชัด บางคนที่วางแผนอยากจะไปหรือเตรียมตัวกำลังจะไปแบบวีซ่าจะผ่านไหม จะสอบติดไหม จะได้รับการตอบรับไหม จะได้เดินทางไหม ได้ไปนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแผน ถ้าคุณอยากจะแบบดวงดีขึ้น ลองจัดทริปดูนะคะ ลองไปสักแบบ ใกล้ๆก็ได้อะใกล้ๆ แต่อยากให้มันข้ามน้ำข้ามทะเลหน่อยอะ คุณจะรู้สึกว่าดวงเปิด ดวงดีขึ้น นะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเหมือนแบบช่วงดวงขึ้นอะ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรมันก็จะดูแบบเข้าที่เข้าทางอะไรก็ดูง่ายไปหมด เหมือน มีคนคอย support หรือมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอย support คุณอยู่ คุณก็เลยจะรู้สึกแบบ chill ๆสบายๆ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากมายนักนะคะ ก็ถือว่า เป็นช่วง สิ้นปี แล้วก็กำลังจะเข้าสู่การเริ่มต้นปีใหม่ที่ดี เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านปีที่ดีนะคะ อ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ